ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากินนะคะวันนี้สัญญาพามากิน ขนมจีนจ้า ก็ก่อนอื่นนะคะ สัญญาขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่และแม่ครูของเรา นะคะพี่น้องขาที่ท่านเมตตาเลี้ยงอาหารเด็กทุกมื้อ ไม่มีวันเว้นเลยค่ะนอกจากแกไม่สบายนะคะพี่น้องเป็นคนที่ใจดีอบอ้อมอารีมากค่ะพี่น้องขาวันนี้แกก็ทำขนมจีนน้ำยาป่าแล้วก็ น้ำแกงเขียวหวานนะคะพี่น้องขาสัญญาเลยเอามาทำคลิปนะคะขอให้ แม่ขวัญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเป็นไข้ได้ป่วยเลยจะได้มีแรงสู้ต่อจะได้มีกำลังใจ สู้ต่อ ทุกครั้งที่แก ถ่ายคลิปมาทำให้ใจสัญญาคือฮึดสู้มีกำลังใจต่อสู้ ไปทุกๆวันนะคะไม่เคยลดถอยเลยนะคะแกให้กำลังใจทุกๆคนนะคะเป็นคนที่ใจดีมากนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะ มาค่ะ วันนี้ นี่น้ำยาป่านะคะพี่น้องน้ำยาป่าพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ลูกชิ้น น้ำยาป่าลูกชิ้นพี่น้องค่ะ อันนี้ แกงเขียวหวานไก่ พี่น้องนี่ใส่ไปเลย พี่น้องขาดูสิ สุดยอดเลย มาค่ะ ผักชะอมนะคะ ต้นหอม ผักชีฝรั่งมาค่ะพี่น้อง อร่อยแกงเขียวหวานสุดยอดเลย มาจาก มาค่ะ ต้นหอม จริงๆที่บ้านไม่มีส้มเลยนะคะหมดหายหมดเหลืออันเดียว หายหมด ตอนเด็กๆแล้วลูกชายเอาไปเล่นหมด เปิดมือนี่แหละ จะอมอวบ มาค่ะ มืดไปหน่อยเนาะ อร่อย มาด้วยพี่น้อง ขนมจีน นี่สองแกง กับเกลือดาว น้ำยาป่า สองแกงพี่น้อง สุดยอด สัญญากินทุกวัน2 วันแล้วไม่ได้ไปหาเลย รถสัญญาไม่สบายรถยนต์รถสามล้อไม่สบาย อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวมีกินทุกวันนะคะจนหม้อๆเลย เตี๋ยว ตั้งชื่อเมนูนี้คือว่าเมนูสองใจแล้วกัน เนาะ ไก่ อร่อยพี่น้องมาเด้อค่ะ ว้าว ไก่ สดเลยค่ะ ลูกศิษย์แกเยอะมาก ในธันวาเนี้ย จะไม่มีที่จอดรถเลย ไหว้ครูของเขา เลิศ ดารามาเพียบ พี่น้องค่ะมา อร่อย ช้ำๆเลย กินไม่เคยเบื่อ ขนมจีนอ่ะ มันส้มตำนะ ไม่เบื่อหรอก มาด้วยผัก เดี๋ยวเขาก็ว่าเอาเอง กินเหมือนไม่เคยได้กิน เป็นไม่เคยพบเคยเจอ พี่น้อง <laughs> ว่าไปเถอะค่ะไม่ได้ว่าอะไรว่าเลย มาเยี่ยมเยียนกันได้นะคะ สดเลยค่ะ อร่อย พี่น้อง เกิดคนทำข้าวอร่อยมาก ข้าวอร่อย มันไม่ได้อวยอะไรในเรื่องจริงตอนยากกินมานานแล้วกินกับแก กินมานานแล้วด้วย แกเป็นผู้หญิงที่เก่ง เก่งมาก พี่น้องขาดูดวงมาเด้อมาดูดวงที่แม่ครูขวัญที่บ้านจอนยา สมมติบ้านจอนยา แบบเป๊ะอย่างนี้เลย ทักมาได้นะครับถ้าอยากดูดวง ดูทุกอย่างทำทุกอย่าง แม่หมอผีที่สวยที่สุดในโลก สวยแกคนสวย พี่น้องครับ จริง ไม่เถียงเรื่องนี้ ไม่เถียงครับ <laughs> อร่อย อิ่ม อิ่มเกิน อิ่มเกินพี่น้อง ว้า <laughs> ดูสิ หอบให้ซอนย่าเยอะแยะไปหมดเลยอะ ท่านผู้ใหญ่ แกเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะคะพี่น้องค่ะ เป็นแม่ครูที่ อยู่ในนั่น คนนับถือเยอะแยะ น้องเป็นคนที่บอกไม่ถูก นิสัยดีมาก ไม่เคยโกรธ ไม่เคยเกลียด ไม่เคยอะไรเลย เป็นคนที่แบบพูดไม่ถูกนะคะ นี่เรื่องจริงนะคะ ไม่เคยไปโกรธใคร ไม่เคยไปอะไรกับใคร เออ บอกไม่ถูก จริงๆ ยกนิ้วให้เลย ขอบคุณมากค่ะที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์สัญญาด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้อยๆของสัญญาด้วยนะคะ พี่น้องขา ฝากกดติดตามเพจด้วยนะคะ พี่น้องขานะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ